มาครับทุกคนเห็นในกลุ่มรีวิวแม็คโครบอกว่าคนต่อคิวเยอะมากแต่วันนี้กี้ไปอ่ะคือได้เลยครับหรือว่าเขาเลิกคิดกันแล้วครับทุกคนไก่ buffalo wing อันนี้ได้มาในราคา168 บาทครับทุกคนหูแต่ดูด้วยสายตานี่คือมันเยอะมากเดี๋ยวกี้นับให้นะว่ามีกี่ชิ้น 8 9 10 11 12 13 20 ชิ้นครับทุกคนมีทั้งหมด20 ชิ้นอันนี้คือกี้เพิ่งได้มาแบบอุ่นๆเลยนะแล้วก็เอาออกจะชิมเลยไม่อยากอุ่นเพราะว่าจะได้รู้ว่าความฉ่ำความแบบว่า อร่อยอะไรประมาณนี้จะเป็นประมาณไหนนะครับมาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย กลิ่นคล้ายๆกับ feel แบบนิวออร์ลีนนะครับทุกคน แต่จะมีความแบบจัดจ้าน เผ็ดนะ สไตล์ไทยๆอยู่นะ วิ ฉ่ำ168 20 ชิ้นตกชิ้นเท่าไหร่ทุกคน ไม่ถึง10 บาท8 12 8 12 12 8 8 2 16 8 บาทนิดๆครับทุกคน อร่อยไหม มันก็เป็น feel แบบนิวออร์ลีนนะทุกคน แต่ โอ้เผ็ดพอสมควรนะครับทุกคน ความฉ่ำของไก่ได้เรื่องความคุ้มค่าเนี่ยกี้ว่าคนต่อคิวเพราะว่าเรื่องของความคุ้มค่าแน่เลยแต่สาขาที่กี้ไป มันเป็นแบบสาขาแบบ เขาเรียกอะไรนะแมคโครฟู้ดเซอร์วิสที่แบบคนไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วครับทุกคนดังนั้นกี้ก็เพิ่งเจอมาวันแรกนี่แหละตั้งแต่เขาฮิตกันมาก่อนหน้านี้จะมีเหลือแค่ไก่ตัวไก่เป็นตัวนะเฮ้ย กล้องเอียงปะ ก็มา มันก็อร่อยเนาะ กินเพลินๆราคาถูก ตกน่องไม่ถึง10 บาท รสชาติดี แต่ตัวที่เคลือบมา ผมกินให้ดู มันก็อาจจะมีแบบ เขาเรียกว่า ไม่ได้แบบเคลือบติดลงไปที่ตัวหนังจนแบบ เป็นสีส้มหมดนะ มันก็จะมีแบบบางส่วนที่ถูกลอกๆไป แต่ถือว่า ตัวซอสอะ เค็มเผ็ดไม่หวานนะครับไม่ได้ติดหวานนิวออร์ลีนเรารู้สึกว่าเวลาเรากินอะไรนี้รู้สึกว่ามีความหวานใช่ไหมอันนี้เค็มเผ็ดนะจะค่อนข้างเผ็ดเลยนะแสบปากบริเวณริมฝีปากเลยนะครับทุกคน เราตั้งราคา168ทำไมต้อง168 6ลกซิ่ว <laughs> เลขมงคล แต่ไก่ฉ่ำ ในสโลแกนเขาคืออะไร Buffalo Wing สูตรเข้มข้นชุ่มฉ่ำอร่อยสไตล์อเมริกันเนอะ สไตล์อเมริกันเหรอทำไมเรารู้สึกว่ามันแบบ มีความเป็นแบบสไตล์เกือบไทยๆอยู่นะ อาจจะด้วยความแบบเผ็ด ก็เลยนึกถึงความเป็นไทย ได้เรื่องนะ ได้เรื่อง ชิ้นเขาก็ไม่ได้แบบเล็กอะไรนะทุกคนก็ชิ้นใหญ่นะ ปริมาณ20ชิ้น นี่ ชิ้นใหญ่พอสมควรเลยนะ Buffalo Wing แต่เขาไม่ได้บอกนะทุกคนว่า20ชิ้นเนี่ย เป็นน้ำหนักเท่าไหร่ แต่เขาบอกแค่เป็นชิ้น เราก็ไม่อ่านว่าเป็น20ชิ้นตั้งแต่แรก <laughs> นั่งนับไป ถ้าถามว่า อยากให้เพิ่มอะไร ความฉ่ำมันก็เขาอยากให้ไก่มันฉ่ำอะเนาะ แต่ตัวซอสน่ะอยากให้มันเคลือบไปที่ตัวหนังให้หมดอะแต่อาจจะด้วยความที่เขาแบบ วางทับทับซ้อนๆกันอะ นี่แหละก็เลยเอามากินเลยครับทุกคนเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดเอาไปอุ่นหม้ออบลมร้อนแล้วความฉ่ำความอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเปลี่ยนไป เราก็จะไม่สามารถแบบรีวิวตาม เนื้อผ้าได้จริงๆอย่างเงี้ยครับ เพิ่งออกกำลังกายมาครับอุ้ยเสื้อขาด <laughs> เป็นแฟชั่น ขออีกชิ้นหนึ่ง เพลินๆดีครับ เอาชิ้นที่เคลือบๆเยอะๆหน่อย นี่ก็ได้ ชึบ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  เป็นแบบเหมือน feel แบบพอเขาบอกอเมริกันปุ๊บก็จะนึก จินตนาการถึงความเป็นอเมริกัน เป็นแบบ feel แบบ พริกเผ็ดปาปริก้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนอันนี้กี้ก็ต้องขอออกตัวว่ากี้อ่ะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนกินแซ่บแต่ว่ากี้อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องอาหารอะไรเยอะ ก็เป็นไปตาม feeling เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะดังนั้น มีข้อมูลถูกผิด เราก็แชร์กัน ข้อมูลที่กี้นำเสนอก็เป็น คิดซะว่าเป็นคนธรรมดาเป็นเพื่อนคนนึงแบบว่ากินอาหารแล้วก็อธิบายรสชาติให้ฟัง เหมือนกี้กินข้าวกับเพื่อนก็จะแบบนั่งคุยกันแบบเนี้ย แต่ก็จะมีการแบบเขาเรียกว่า แลกเปลี่ยนกันเนาะ discuss กันว่า รู้สึกยังไงนู่นนี่นั่น ควรเพิ่มควรลดอะไรบ้างในอาหารซึ่งก็ทุกคนก็ไม่ได้เป็นเชฟแต่ทุกคนมีความชอบในการกินและวิจารณ์อาหารอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนกินไก่แบบ พวก หัวท้ายเนี่ย ชอบมาก อีกชิ้นหนึ่งได้ไหม ได้ แต่ไก่ฉ่ำ ก็ลองไปหาดูทุกคน ชิมแล้วจะชอบหรือไม่ชอบ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะเรารสนิยมมันเป็นการกินอย่างหนึ่งเอ้ย การกินมันเป็นรสนิยมอย่างหนึ่ง บางคนมีเงื่อนไขในการกินเยอะบางคนกินอะไรก็ อร่อยง่ายก็คือแบบ ได้ไม่ซีเรียสอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่ได้แบบว่ามีกลิ่นตุๆไม่ได้มีไม่เป็นของเสียทำรสชาติปรุงมาได้กำลังดีก็กินได้หมดอะไรอย่างเงี้ยก็มีบางคนเขาก็ จะแบบมีรสชาติในใจเยอะอะไรเงี้ยครับส่วนตัวกี้ก็มีบ้างนะครับแต่ว่าเวลากี้รีวิวนะกี้จะแบบค่อนข้างที่จะแบบเอ้ยนึกถึงว่ามาตรฐานมันควรจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างมาตรฐานตัวนี้มันก็เป็นไก่รสชาติประมาณนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่โดยส่วนตัวอยากให้เข้มข้นกว่านี้นิดนึงไหม ก็ได้มีความแบบเพิ่มความหวานสไตล์ไทยๆขึ้นมาเป็นแบบกลมกล่อมสามรสไหมก็อยากให้มี แต่ก็รู้สึกว่ามันก็คืออาหารประเภทนี้รสชาติประมาณนี้ก็ถูกต้องแล้วอะไรเงี้ย คุ้ม169อ่ะ อร่อยไม่รู้แต่คุ้มแน่นอน โอเคทุกคน ไปแล้วครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย